พักพอดีแล้วก็ลงไปเซ็ตของพอดีเบิดหลายบาทเยอะ
แสนแปดเพิ่นว่า
เอาคือว่าแล้วได้คือว่าสามแสนกว่าพุ่น
บ่รู้กันว่าเสียไปแสนแปดพัน
เออ ราคาของมีตั้งแต่มีแต่แพงไปน่ะ ปาดอ่อนซ้อนพี่น้องยังวะ แต่ว่าทั้งนี้ สวัสดีพ่อสวัสดีครับแม่ยังว่าเซ็ตมาเซ็ตนั่นลูกสาวติ ทีหลังเขาบอกมานั่งดีๆไปสิลูกยิงเขามานั่งอยู่ไปลูกมานั่งอยู่มันจังนั่น มานั่งท่าสบายสบายอยู่นี่ บาดผ้าห่มนี่ไม่เลี้ยเลยวะ เจิมงานนี่งานแรกความเลย เจิมงานแรกเลย
เปล่าลูกให้เพิ่นให้เพิ่นเขาเขาก่อน
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ ไว้แม่คือสินั่งพาลูกนั่งใส่หน้าตู้ลำโพงคักแท้ มันสิกระแทกแห้งอยู่ดิมันตึมตึมแห้งอยู่ดิ
มันเลือกบ่ได้แล้วครับ
มันพี่ที่ มันต่ำเอือกพี่ที่มันบ่ได้ มองนี่ที่จริงอยากไว้แต่เขาเจ้าเต้นมันยังว่าแต่มันต่ำ มันต่ำ แกนหัวใจบ่ได้แม่มันแกนเลยดิ พี่แล้วฮะ โอ้ยบ่แม่นหยังได้เป็นห่วงนี่จังเลยน้อยจังซี่แห้งแล้วแม่ ใช่ล่ะ ไม่ลูกสาว คือหวานแหววแท้ลูก บ่ไปอยู่น้ำแม่บ่ ไปบ่ไปอยู่น้ำแม่บ่ลูก <laughs> พ่อลูกสาวสิส่วนลูกสาวไปอยู่น้ำแม่
ลูกสาวไปอยู่น้ำแม่นี่
เป็นแต่โดนแล้วติลูกแทงทรงสิแต่โดนแล้วติลูก เป็นแต่เกิด บ่ได้สอบได้เด้อเฒ่า บ่ได้สอบได้เด้ ไม่เป็นไรขอให้เป็นคนดีลูกขอให้เป็นคนดี
นี่เด็กผู้หนึ่งค่ะ
เอาอันนี้ก็เป็นคือกันติสนะ มา เฮ็ดเดียวกันบ่ลูก ร้องเพลงได้บ่หรือเต้นเป็น ลุกขึ้นเบิ่งเอาลุกขึ้นเบิ่งเอา ลุกขึ้นเบิ่งเป็นจะเป็นหน่วยการเพลงไหนเอา ร้องเพลงเป็นบ่ลูก มีผู้ใดแต่งหน้าให้ลูกบ่นี่ เครียดให้ผู้ใดมาคำ ปากเป็นปากตาเป็นตาคิ้วเป็นคิ้ว ขนตาก็มี ฮะ เออ พู้นน่ะ ป๊าด พู้นน่ะ ซื้อรถบัสอีกจักคันมาให้ขี่ซะบ่หือ
อันนั้นบ้านร้องเพลงอันนี้แหละก็เป็น
ติ ชื่อว่าจั่งใดล่ะลูก
เรียว
น้องเรียว
ค่ะ
โอ๊ย
วันนั้นสลืมเลย
อันนั้นซะน้องหยังคะน่ะ
น้องอ้นอ้น
ฮะ น้องอ้น คืออยู่ <laughs> ได้ม่วนนำเขาเดะแม่ ได้อยู่นี่ก็ได้ม่วนนำเขา
มวนน้ำร้านนั่นแหละ แต่มวนน้ำมันนี่แหละ
<laughs> แม่น สี่รถบัสแม่ลูกว่าสิซื้อ พ่อว่าสิซื้อคันหนึ่ง คันหนูไปอยู่นำพ่อสิซื้ออีกคันหนึ่งเลย เออ
สิไปเป็นนักกีฬา
ฮะ
สิไปเป็นนักกีฬา
เนี่ย
ไปเป็นนักกีฬาค่ะ
อย่างกีฬาอิหยังล่ะลูก
วอลเลย์บอล
วอลเลย์บอล อันตบ
นุ่งยี่นั่น
จั่งซี้ติ <laughs> เอ้า ย้านมันตำเอิกตำ อันนี้ก็สิถืกคิงเขาอยู่ แต่ว่าอันนี้ที่สิบ่ถืกคิง
เขาเขาเบิ่งเต้นนานนะ
ดอนนั่นแหล้ว ย้าน
หน้าตู้ลำโพงทวนทวนเลยเด้อลูก
หน้าตู้ลำโพง คันบ่ซั้นก็พาตอน check sound ตอนเขาเช็กกลองแม่ก็พาน้องไปอยู่ทางอื่นก่อนให้มันชินก่อนจั่งเข้ามากะว่าให้เขาตึ้มตึ้มจักหน่อยเขาจั่งค่อยย่างเข้ามามันจั่งสิชิน คันนั่งอยู่ซื่อซื่อนี่ตึ้มเลยนี่ มันดังแรงอยู่เดะ แต่ว่าคัน คัน คันเราค่อยเข้ามาให้มันดังไปเรื่อย มันดังเข้ามันก็ร่างกายเราก็สิรับได้ แต่รุ่นนี้เขาบ่ย้านนี่ แต่แต่ฟ้าผ่าเอายาหม้องทาก็คืน
ญาติจะบ่ดังญาติจะบ่ดัง
แม่น แม่นบ่ลูก
แอนจ้า
แม่นจ้า โอ๊ย กูมักแต่สายตากับปากบักจิกนี่ <laughs>
สวยค่ะลูก
ชื่อเรียวค่ะ
เออ ชื่อน้องเรียวกับน้องอ้น แต่น้องอ้นนี่บ่เป็นคนบ่ค่อยปากหรอกเป็นคนตุมุติมิ <laughs> จักหน่อยสิไปแล่นไม้แข่งหางเคียงก่อนรึใดบุนี่ รู้จักไม้ไปลูกส่ำนี่ บ่ทันรู้จัก เออ เดี๋ยวจักหน่อยก็รู้จัก <laughs> ก็รู้จัก <laughs> ทางเทิงก็เต็มหมดติ ทางเทิงคือเห็นตั้งแต่คอพะวอแพะแวะ ขออนุญาตเด้อส่องเบิ่งทางเทิงจักบาดหนึ่งซะก่อน ว้ายจ๊ะเอ๋บัดทีนี้ <laughs> หม้องอยู่หม้องเซาพี่น้องครับมื้อนี้กว้างขวางดีอยู่ แต่คนก็แออัดหมดแล้ว
แอนแอน
<laughs> อีหลามีผู้ใดเป็นไอดอลลูก
เมื่อเกิด
ค่ะ
ฮะ
เมื่อเกิดเนี่ย
ส้นสูงไผ
อันนี้แหละ
ส้นสูงน้องเลี้ยวนี่นะ มึงบ่ตายกันยังวันนี้นะกูว่า
ตกตึกก็เดี๋ยวเขาหักตายเลย
ใส่ดูลูกใส่เร็วๆใส่เบิ่งกันน่ะเร็วๆใส่ใส่เร็วๆดังเด้อบัดนี้เด้อออก ออกช่องสาวน้อยนี่ดังเด้อบัดนี้เด้
ย่างมาตาบ้านติลูกนี่ อีหลาใส่ไรคุ้ยบ่ลูก
ใส่
ได้ได้มาฮอดปีแล้ว
เนี่ย
มาเจอมองพอดี
ผู้ใดซื้อให้ลูกหรือไปซื้อตามตลาดนัด
สั่งเอง
สั่งเนี่ย สั่งเขาส่งเนี่ย คู่ละจักบาทนะลูก สามร้อยเก้าสิบมี มันนี่แม่ เอายืนบ้างลูกยืนบ้างมาเลย
เอาออกแก้เสียออก
เออเอาใส่สุดความ พ่อใหญ่มอดอยู่ข้างหลังกำลังย่างเงินสิ้นอยู่ ไป เออธรรมดามันมันถึงไว้เขาแล้ว เอาถอดเสียลูกถอดเสียมาเนี่ย อยู่ข้างในครับอยู่ข้างใน
โอ้ยว่าได้เป็นหมอลำจะบอกพี่น้อง ก็มีเขาแต่น้อยแกนี่นะ
เออ นั่น นี่มาเนี่ย
ยืนลูก
งงเอง งงเองเอาแดนเซอร์มาลูก เบิ่งตามคุณอ่ะ
มาที่บิวห่อทองไว้ตัวนี้
นี่
หันหลังดูหันหมุนหมุนตัวดู
เอาเฮ็ดเชิดเชิดเชิดมี มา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  อืม ไปไปบัดนี้ไปไปบัดนี้ มีเอายางลูกยางบัดนี้ยางบัดนี้ไป เอ๊ะบัดนี้ แม่ บัดนี้ เออ อ้นอ้นมาแม่ลูกอ้นแพ้เขาจะจีอ้น พูดอ่ะแม่ลงหาเดี๋ยวบ่ต้องลูกกูเนาะบัดนี้เนาะ นี่ มึงอย่าล้อบัดนี้ตก ลูกเพิ่นตกหานบัดนี้ยากข่อยเด้อบัดนี้
เอาหยุดเป็นผู้จับลงมาเลยพี่น้อง
มาแล้วบาท
นี่ น่ะ
คลิปค่อยสิปังคลิปนี้เลยพี่น้องเอ้ยคุณนะ ขอบคุณหลายๆจ้า
ชื่อเรียว
จังเรียว
เรียว เรียนอยู่ชั้นไหนครับ
ป ห้า
ป ห้าแล้วเหรอ
บ่ได้สอบได้ดิ
เฮ็ดจังไหนจังไหน
เปลี่ยนถ้าเกิด
อ๋อที่
นี่ นี่
อ๋อ มั่นมาก
อุ้ย คุณ เอาคลิปนี้ไปใส่กันพอเพิ่นไปเก็บนะคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
ผู้หญิงกับ